เพื่อนๆมาแต่งสวนเหมือนเดิมนะคะ มาแต่งกิ่งมะขามเทศหวานนะคะ เพชรโนนไทยนะพอดีได้ยินเสียงไอ้เจ้ากระถิน กระถินไปไหนล่ะ ถิน ไปไหนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วกระถินไปแล้วนะคะเห่าอยู่ในป่าอ้อยด้านหลังนะคะป่าอ้อยด้านหลังนะคะ ก็เลยลูกชายน้องเกมไปดูเจอไอ้เจ้านี้ มันเห่าเห่าแล้วก็ดันไปติดกออ้อยนะคะก็เลย เอามาปล่อยในบ่อนะคะ เจ้าเต่าให้โชคให้ลาภเด้ออยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อยู่ใครอยู่มัน <laughs> อยากลงเต็มที่ <laughs> ไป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  ไปโชคดีเด้ออ้าว <laughs> ไหน ไป ไปเถอะ ไม่รู้เต่าอะไรนะคะ ปี สองสามปีที่แล้วนะคะ เจอลูก เป็นฝูงเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ช้านะคะ เต่าเร็วเหมือนกัน <laughs> ไปอย่างเร็ว เขาก็กลัวเรา ไปแล้วค่ะ โชคดีละ